แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 เราจะมาอัปเดตของขวัญปีใหม่ในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกันนะคะ ล่าสุดมาดูกันว่าแต่ละกระทรวงมีอะไรบ้างที่จะนำมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูกันว่าของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรประชาชนจะได้รับอะไรบ้างนะคะ โดยในสัปดาห์แรกเดือนสุดท้ายของปี 2567 ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ รัฐบาลนายกหญิงแพทองธารชินวัตรกำลังจะครบ 3 เดือนเต็ม พร้อมกับเตรียมแจกครั้งใหญ่เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนต้อนรับปี 2568 โดยกระทรวงต่างๆของนายกแพทองธารชินวัตรทยอยเปิดมาตรการเด็ดที่ถือว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นเอาใจประชาชนในช่วงปีใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กระทรวงคมนาคมของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมอบความสุขไอสมาร์ทครบทุกโหมดการเดินทางรวม 32 รายการนะคะ อาทิ เปิดให้ใช้บริการมอเตอร์เวย์ M7 กรุงเทพบ้านฉางและ M9 ฟรี เปิดให้ทดลองใช้มอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี และ M6 สายบางปะอินสระบุรี นครราชสีมา ตลอดจนยกเว้นค่าทางด่วนบุรพาวิถี และกาญจนาภิเษกต่อด้วยกระทรวงการคลังนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ประกาศลดค่าไฟฟ้างวดเดือนมกราคมถึงเมษายน 2568 จาก 4.18 บาทต่อหน่วยเหลือ 4.15 บาทต่อหน่วย เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพและเป็นของขวัญปีใหม่ 2568 ให้กับชาวไทยทุกคน กระทรวงพาณิชย์ของนายพิชัยนริตพันธ์มาตามสโลแกนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสด้วยการลดราคา New Year Mega Sale ลดสูงสุด 70% สินค้าและบริการกว่า 10,000 รายการ รวมถึงจัดจุดจำหน่ายสินค้าในส่วนภูมิภาค 76 จังหวัด ภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมถึงแจกส่วนลดพิเศษผ่าน 4 แพลตฟอร์ม e-commerce เช่น Shopee ลด 50% TikTok Shop มอบคูปองส่วนลดพิเศษมูลค่ารวม 450,000 บาทเป็นต้นนะคะ กระทรวงการคลังก็จัดลดดอกเบี้ยผ่านธนาคารของรัฐอย่างเต็มที่ ขณะที่กระทรวงแรงงานรอลุ้นว่าดันค่าแรง 400 บาทเป็นของขวัญปีใหม่สำเร็จหรือไม่ในช่วง 3 สัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นปี นอกจากกระทรวงด้านเศรษฐกิจที่พยายามลดแลกแจกแถมเป็นของขวัญเพื่อหวังลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของประชาชนแล้วนะคะ กระทรวงด้านสังคมก็ไม่น้อยหน้ามอบของขวัญให้กับประชาชนด้วยเช่นการเริ่มกันที่กระทรวงวัฒนธรรมแม่ทัพซอฟต์พาวเวอร์มอบโครงการและกิจกรรมต่างๆโดยเน้นส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมจัดสวดมนต์ข้ามปี เปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและอุทยานประวัติศาสตร์ฟรีในช่วงวันหยุดนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชา จัดให้โรงรับจำนำเพื่อสังคมฟรีดอกเบี้ย 1 ปี ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 กระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทิน มอบของขวัญปีใหม่เพื่อคนไทยสุขภาพดี ทั่วหน้า 7 แพ็กเกจ ครอบคลุมตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์เด็กแรกเกิด วัยรุ่นผู้ใหญ่และผู้สูงอายุจะเห็นได้ว่าทุกกระทรวงล้วนเอาใจใส่ มอบของขวัญพิเศษให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่กันอย่างพร้อมเพรียง ส่วนจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือของขวัญชิ้นใหญ่จากนายกแพทองธารหรือไม่นั้นต้องรอลุ้นกันว่าในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ในการแถลงผลงาน 90 วันว่าจะมีการมอบของขวัญพิเศษให้กับประชาชนอีกหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังรอเงินเฟส 2 และเฟส 3 อาจได้ข่าวดีเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ